กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่าประวัติศาสตร์กันครับ ในคลิปนี้จะพาย้อนกลับไปดูกำเนิดสนามบินดอนเมือง จากดอนอีเหยี่ยวถึงดอนของเมือง อีกหนึ่งศูนย์กลางของการบินไทย จะเป็นยังไงไปติดตามรับฟังรับชมกันเลยครับ น้อยคนจะรู้จักชื่อดอนอีเหยี่ยว เพราะมักจะคุ้นในชื่อดอนเมือง ซึ่งเป็นชื่อที่คนทั่วไปใช้เรียกท่าอากาศยานดอนเมือง หรือสนามบินดอนเมืองนั่นเอง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งศูนย์กลางการเดินทางอากาศทั้งภายในประเทศและนอกประเทศไทย ชื่อดอนเมืองมาจากสภาพของภูมิประเทศของบริเวณนี้ในอดีต คือเป็นที่สูง ในฤดูน้ำฝนน้ำท่วมไม่ถึง เรียกกันตามปากชาวบ้านว่า ที่ดอน ก่อนจะกล่าวถึงสนามบินดอนเมือง ต้องย้อนไปดูพัฒนาการกิจการการบินในอดีตของสยาม โดยในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก เครื่องบินบินมาจากต่างประเทศ เข้ามาแสดงการบินที่พระนคร หรือกรุงเทพเป็นครั้งแรก โดยใช้พื้นที่ของราชกรีฑาสโมสร ตรงกลางลู่วิ่งของสนามม้า เป็นสนามบินชั่วคราว เรียกว่าสนามบินสระปทุม รัฐบาลสยามเล็งเห็นความสำคัญของกิจการการบิน จึงเริ่มพัฒนางานด้านนี้ โดยในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก กองทัพบกมีแนวคิดจะตั้งแผนกการบิน ครั้งนั้นมีที่ทำการอยู่ที่สนามบินสระปทุม บริเวณหลังโรงเรียนตำรวจ ตำบลปทุมวัน สร้างเป็นสนามบินและโรงเก็บเครื่องบินชั่วคราว ต่อมากระทรวงกลาโหมพิจารณาเห็นว่า สนามบินสระปทุมและสถานที่ประกอบอื่นๆ คับแคบไป ประกอบกับการเป็นพื้นที่ลุ่ม ไม่เหมาะแก่การพัฒนาสนามบินต่อไปในอนาคต จึงพิจารณาเลือกสถานที่ที่จะสร้างสนามบินแห่งใหม่ โดยต้องให้พื้นที่กว้างขนาดใหญ่ ระดับดินสูง น้ำท่วมไม่ถึง และตั้งอยู่ไกลจากพระนครพอสมควร กระทรวงกลาโหมจึงมอบหมายให้พันโทหลวงศักดิ์ศัลยาวุธ ซึ่งภายหลังได้รับพระราชทานยศและบรรดาศักดิ์ เป็นพลโทอากาศพระยาเฉลิมอากาศ เป็นผู้พิจารณาหาสถานที่ก่อสร้างสนามบินแห่งใหม่ และพบว่าดอนอีเหยี่ยวเป็นที่ที่เหมาะสมที่สุด ชื่อดอนอีเหยี่ยวมีที่มาจากลักษณะของพื้นที่ที่มีฝูงเหยี่ยวอาศัยอยู่ชุกชุม พื้นที่บางส่วนจะใช้สร้างสนามบินอยู่ในการดูแลของกรมรถไฟในเขตอำเภอบางเขน ซึ่งบริเวณนี้เป็นที่ดอนน้ำท่วมไม่ถึง ในฤดูฝนตั้งอยู่ไม่ไกลจากพระนครมากนัก อยู่ห่างจากสนามบินสระปทุมไปทางทิศเหนือประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตร ดังนั้นจึงให้ย้ายแผนกการบินมาตั้งที่ทำการณที่นี่ และเปลี่ยนชื่อเพื่อความเหมาะสมจากดอนอีเหยี่ยวมาเป็นดอนเมือง กระทั่งเวลาเช้าของวันที่ แปด มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เครื่องบินบินขึ้นจากสนามบินสระปทุมเป็นครั้งสุดท้าย และบินลงสนามบินดอนเมืองเป็นครั้งแรก กิจการของการบินของทหารบกเจริญก้าวหน้าตามลำดับเมื่อกระทรวงกลาโหมตั้งกรมอากาศยานทหารบกขึ้นและได้รวมกองบินทหารบกเข้าไว้ในกรมนี้ด้วย และพัฒนาต่อมาเป็นกรมอากาศยานกรมทหารอากาศ และยกฐานะขึ้นเป็นกองทัพอากาศ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ จากนั้นจึงได้ตั้งกองการบินพลเรือนเพื่อดำเนินกิจการเกี่ยวกับการบินระหว่างประเทศ เรียกสนามบินดอนเมืองว่าท่าอากาศยานดอนเมืองก่อนจะเปลี่ยนเป็นท่าอากาศยานกรุงเทพ ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หลังการก่อตั้งการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยหรือทอท การท่าได้เข้ามาดำเนินกิจการเกี่ยวกับการบินระหว่างประเทศแทนหน่วยงานเดิม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หลังเปิดใช้สนามบินสุวรรณภูมิ จึงปิดใช้งานสนามบินดอนเมือง แต่ก็เพียงเวลาสั้นๆ ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เท่านั้น จึงกลับมาเปิดใช้สนามบินดอนเมืองอีกครั้ง และกลับมาใช้ชื่อเดิมอย่างเป็นทางการว่า ท่าอากาศยานดอนเมืองเช่นเดิม นับตั้งแต่อดีตจวบจนถึงปัจจุบัน คนไทยมักจะเรียกชื่อสนามบินแห่งนี้อย่างติดปากว่า สนามบินดอนเมืองนั่นเอง และคุณรู้หรือไม่ว่า สนามบินแห่งแรกของไทยคือที่ไหน ปัจจุบันเป็นอย่างไร หลังมีดอนเมืองและสุวรรณภูมิ ปัจจุบันหลายคนคุ้นเคยกับสนามบินใหม่ สุวรรณภูมิ หลายคนยังคงใช้สนามบินดอนเมือง แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้จักสนามบินแห่งแรกของกรุงเทพและของประเทศไทย เมื่อมีสองพี่น้องสามารถนำเครื่องบินเหินฟ้าได้สำเร็จเป็นครั้งแรก ที่เมืองคิตตี้ฮาร์ก ทำให้เกิดกระแสความสนใจเกี่ยวกับการบินและเครื่องบิน คนทั่วโลกรวมทั้งผู้คนในประเทศไทย ต่างรับรู้เรื่องราวก้าวความสำคัญของมนุษยชาติ ผ่านสื่อต่างๆในยุคนั้น และเจ็ดปีต่อมาชาวต่างประเทศในกรุงเทพ ร่วมกันวางแผนนำเครื่องบินมาแสดงในกรุงเทพ โดยติดต่อให้นายชาแวนเดนบอนชาวเบลเยียม นำเครื่องบินแบบอังรีฟามังโฟมาแสดงการบินที่กรุงเทพ เป็นลำแรกและครั้งแรกของไทย ในเวลานั้น แม้ว่าพื้นที่บริเวณกรุงเทพจะเป็นที่ราบ ไม่มีเนินเขาหรือสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่หรือสูง แต่สภาพพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ลุ่ม มีน้ำขัง เป็นท้องนา และท้องร่องกระจายอยู่ทั่วไป ทำให้มีสภาพไม่เหมาะแก่การขึ้นลงของเครื่องบิน และบังเอิญว่าผู้ประสานงานที่จะนำเครื่องบินมาสาธิตในภาคพื้นของเอเชียอาคเนย์เป็นสมาชิกราชกรีฑาสโมสร จึงขออาศัยพื้นที่ตรงกลางลู่วิ่งของสนามม้า ด้วยสภาพพื้นที่ที่แน่นหนา พอรองรับน้ำหนักเครื่องบินได้ อีกทั้งราบเรียบและโล่งกว้าง ไม่มีอาคารสิ่งก่อสร้าง หรือแม้แต่ต้นไม้ใหญ่ จึงเป็นที่มาของสนามบินแห่งแรกของประเทศไทย แม้ว่าราชกีฬาสโมสร หรือสนามม้าสระปทุม จะมีพื้นที่กว้างขวางพอสำหรับผู้คนจำนวนมาก ที่เข้ามาดูการแสดงการบิน แต่ก็ยังต้องเตรียมการหลายอย่าง เพื่อรองรับผู้ชมที่เข้าชมเป็นจำนวนมาก ด้วยผู้คนเคยได้ยินเรื่องเล่าหรือเห็นภาพถ่าย คนบินได้เหมือนนกในต่างประเทศเท่านั้น ก็ปรากฏโฉมของเครื่องบิน และการแสดงการบินจึงเป็นที่กล่าวขวัญกันใหญ่ในหมู่คนไทยและเทศ ทางสโมสรจึงเปิดทางให้เข้าใหม่ถึง สิบห้า แห่ง สร้างสะพานใหม่ถึง สี่ สะพาน เพื่อข้ามคูน้ำ โดยอยู่รอบสโมสร และสร้างโรงจอดเครื่องบินชั่วคราวกลางสนามกอล์ฟ ในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จทอดพระเนตรการบิน และยังมีพระราชวงศ์และบุคคลสำคัญของประเทศอีกหลายท่าน ที่สนใจและเข้าชมการแสดง อย่างเช่น จเรการช่างทหารบก นายพลเอก เจ้าฟ้ากรมหลวงนครชัยศรีสุรเดช เสนาบดีกระทรวงกลาโหมเป็นต้น นอกจากการเฝ้าชมการบินแล้ว ผู้คนยังมีโอกาสขึ้นไปบินอยู่บนฟ้า มองภาพกรุงเทพในมุมมองของนก ซึ่งนอกจากต้องมีความกล้าหาญพอแล้ว ยังต้องมีเงินพอจ่ายค่าโดยสาร ที่นับว่าแพงมากในเวลานั้น คือ ห้าสิบ บาท จากบันทึกนั้น ผู้โดยสารคนแรกคือนายเอฟบ๊อบ และผู้โดยสารสตรีคนแรก คือพระชายาของพลเอก เจ้าฟ้ากรมหลวงนครชัยศรีสุรเดช ส่วนผู้โดยสารชาวไทยคนแรก หรือพระองค์แรกนั้น ไม่ชัดเจนว่าจะเป็นใคร ระหว่างนายพลเอกเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ เสนาธิการทหารบก หรือนายพลเอก กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน หลังจากการแสดงการบินครั้งนี้ ทำให้กระทรวงกลาโหมของไทย ตระหนักถึงยุทธศาสตร์ใหม่ของการป้องกันประเทศ จึงตัดสินใจส่งนายทหารไปศึกษาวิชาการบิน ณ ประเทศฝรั่งเศส พร้อมทั้งจัดหาเครื่องบินจำนวน แปด ลำ เพื่อกลับมาเริ่มกิจการบินกองทัพบก นักบินชาวไทยทั้งสามคน เมื่อผ่านการฝึกมาจนชำนาญแล้ว จึงทดลองบินเป็นครั้งแรก ต่อหน้าประชาชนคนไทย ในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก โดยยังคงอาศัยสนามบินแห่งเดิม คือสนามบินสระปทุม จากความสำเร็จของนักบินไทยในครั้งนั้น กองทัพบกจึงพร้อมที่จะวางแผนการก่อสร้างสนามบิน สำหรับการทหารเป็นการเฉพาะ รวมทั้งอาคารประกอบ ได้แก่ โรงเก็บเครื่องบิน กองบินทหารบก และโรงเรียนการบิน โดยมีเกณฑ์การพิจารณาเลือกสภาพพื้นที่กว้างขนาดใหญ่ ระดับดินสูงน้ำไม่ท่วม และตั้งอยู่ไกลจากพระนครพอสมควร ในที่สุดเลือกได้พื้นที่ของกรมรถไฟบางส่วน ในเขตอำเภอบางเขน ซึ่งเป็นที่ดอน และอยู่ห่างจากสนามบินสระปทุม ไปทางทิศเหนือประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตรนั่นเอง จนกระทั่งกลางคืนของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เครื่องบินลำสุดท้ายบินออกจากสนามบินดอนเมือง และเครื่องบินลำแรก บินลงที่สนามบินสุวรรณภูมิ ในเช้าวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เปิดหน้าใหม่ของประวัติศาสตร์การบินของไทย และสนามบินนานาชาติแห่งใหม่ ที่จะดำเนินต่อไปในอนาคต สนามบินสระปทุมหรือราชกรีฑาสโมสร กรุงเทพ สนามบินแห่งแรกของประวัติศาสตร์การบินไทย ปัจจุบันยังดำรงคงอยู่ ไม่ได้ถูกยึดครองหรือเปลี่ยนแปลงไปเป็นอาคารบ้านเรือนเหมือนพื้นที่อื่นๆของกรุงเทพ ก็คงต้องตั้งความหวังให้สนามบินแห่งแรกของประเทศไทย ยังคงอยู่ต่อไปอีกยาวนาน เพื่อเป็นประจักษ์พยานสำคัญของแผ่นดิน ในฐานะอนุสรณ์สถานประวัติศาสตร์ เพื่อไว้สำหรับลูกหลานของคนไทยต่อไปในภายภาคหน้านะครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากศิลปะแม็ก ดอท คอม และขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังนะครับ ก่อนจากการคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ สวัสดีครับ